เลย อืมใส่พลาสติกเฉยๆเลย อืมมีไหมมีกระดาษรองไหมอืม เนาะ อร่อยอร่อยค่ะ ทุกคนทุกคน อืม เขาไม่ใส่น้ำมันเยอะดีชอบเนี่ยร้านพิมพ์แบบว่า บางร้านที่ในในห้างเนี่ยจะใส่แบบน้ำมันเยอะนะ กินไม่ไหว อืมอันนี้ข้างนี้สีมันเข้มไปแล้ว ไฟมันแรง <laughs> เดี๋ยวนี้ไอ้ที่พิมพ์นี่เป็นไฟฟ้ากันหมดเลยเนาะอืม นี่ว่าจะไปขอเขาถ่าย ตอนทำซะหน่อย มันร้อน เวลาออกข้างนอกร้อนแล้วคุยกับใครไม่ค่อยได้นานเนาะมันจะต้องแบบ อืมรีบสรุปจบเข้าบ้าน <laughs> ร้อนอากาศร้อน ที่บ้านใครมีปัญหาเน็ตบ้างไหมด้านเนี่ย ใช้ทูใช้ทูมูฟอืม เมื่อวานตอนเช้ายังพอได้ วันนี้เมื่อกี้พยายามจะไลฟ์ข้างนอกจะไลฟ์ที่ร้านขนมนี่ซะหน่อย ไลฟ์ไม่ได้อะ เครื่องมันหมุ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 นเราก็ไม่รู้ว่าโทรศัพท์เราหมุนหรือว่าเน็ต อืม แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยมีปัญหาเรื่อง ช่วงบ่ายตอนฝนตก เอ่อ อะไรนะไลน์ก็ส่งไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ ข้อความก็ส่งไม่ได้ แต่ว่าเป็นแค่ประมาณชั่วโมงเดียว วันนี้เป็นแต่เช้าเลยอ่ะ โอ้ก็เลยมานั่งไลฟ์ที่บ้านเนาะเพื่อนๆเนาะ มากินขนมด้วยกันจ้า ขนมไทยอะไรเอ่ย ขนมพิมพ์ <laughs> ขนมจ้าขนมจ้า อ้ำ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 ด้วยกันนะคะ ขอบคุณ สิบเก้า ล้านดวงใจ แวะมาให้กำลังใจให้ย่าได้เพิ่ม ยอดในการทำเอ่อเก็บเหรียญนะคะ เก็บเหรียญเก็บเหรียญเก็บเหรียญ เช้าเช้าเนี่ยเป็นเป็นเป็นเรียกว่าเออ เดินหาขนมตุน <laughs> เพราะว่าเด็กเลิกเรียนเดี๋ยวเขาจะต้องอยากกินอันนั้นอันนี้นะอยู่โรงเรียนก็ไม่กล้ากินนู่นนี่นั่นเนี่ยครูครูก็มีระเบียบวินัยต้องเรียนหนังสือ <laughs> ก็เลยตุนไว้ให้นี่ อันนี้ของโปรดหลานสาว คนเล็ก คนโตก็ชอบนะ สมัยก่อนเขากินไส้ลูกเกดเดี๋ยวนี้เขาไม่เอาละ แล้วเล่าถึงว่าสมัยตอนย่าเด็กๆเนี่ยไม่ มาแล้ว เดี๋ยวว่าฝนฟ้าก็ไม่รู้นะ เมื่อวานลูกชายเข้ามาที่นี่เขาก็บ่นว่าเน็ตไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือจะเป็น อะไรนะ เอ่อ Wi-Fi หรือจะเป็นโทรศัพท์ในเครื่อง อากาศมันแปลกๆด้วยนะ เดี๋ยวฝน เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวแล้ง ขอบคุณน้องไก่จ้า ขอบคุณมากเลย ขนมสมัยโบราณเรา <laughs> นะให้เด็กเขากินเขาชอบตั้งแต่เขาเล็กๆเขาก็ชอบไส้อย่างเงี้ย เนี่ยไส้ลูกเกดไส้ ไส้ข้าวโพด <laughs> กำลังบ่นนะคุณไก่ว่าเมื่อเช้าออกไปเดินเนี่ยไม่ได้เลยเน็ต ก็เลยซื้อเข้ามากินในบ้านแล้วกัน อืม มันร้อนๆเหมือนฝนจะตก วันเย็นก็ตก นิดๆหน่อยๆตกไม่เยอะ แต่เหมือนสัญญาณเน็ตน่าจะแย่นะ เพราะว่าลูกชายเขาก็บ่นว่า เขาอยู่ข้างนอกเขาก็ไอ้อะไรนะทรูอ่ะ มันไม่ได้เลย ส่งไลน์ยังไม่ได้เลย ส่งวิดีโอไม่ได้ ส่งข้อความแรกๆก็ได้ สักพักนึง ก็ล่มไม่ได้อีก บอกเป็นหยังหรอกนะ <laughs> กินขนม กินขนมอันนี้กัน สมัยย่าเด็กๆเรียกเรียกขนมพิมพ์นะ พิมพ์มันจะมีแป้นของมัน เป็นแผ่นแป้นกลมๆนะ เนี่ยทั้งแผ่นใหญ่ๆกลมๆอย่างนี้ นี่ไง เริ่มแหวกได้ละ เมื่อกี้แหวกไม่ออก นี่แม่ค้าใจดีนี่ อืม แม่ค้าใจดี จะถ่ายที่ร้านเขาซะหน่อย เน็ตไม่ได้ ดูสิ อืม กินมาตั้งแต่สมัยเจ้าเชอรีนยังเป็น ไอ้นี่เล็กๆอ่ะ แผ่นหนึ่งเขากินทั้งวัน <laughs> อันนี้เจ้า ชมฟ้าเขาชอบ จริงๆอ่ะ ตอนเล็กๆอ่ะชอบกินไส้ลูกเกด เล่าให้ฟังว่าสมัยย่าเด็กๆย่าก็เรียกว่า วัฟ เอ่อ ไม่ได้เรียกวัฟเฟิล วัฟเฟิลนี่เป็นรุ่นใหม่เนาะ อืม วัฟเฟิลคือคนรุ่นใหม่เขาเรียกกัน แล้วก็ใส่ไส้นู่นนี่นั่น ถ้าเป็นร้านดังๆในในห้างก็จะทำสวยๆ ตรงหน้าเซเว่น แถวใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้าก็ทำสวย น่ากินนะ ยี่สิบห้าบาท สามสิบบาท แต่อันเนี้ย อันนี้ยี่สิบบาท อืม ก็ไม่ได้ใส่เนยอะไรเยอะ อร่อยดีค่ะ ทานกับกาแฟดำค่ะ กาแฟดำ แล้วก็ยังอดไม่ได้เจ้าเดิมค่ะ ประจำของเรา <laughs> เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ รับประทานเต้าหู้ด้วยกันนะคะ ทุกคน ทุกคน <laughs> ทุกคน ทุกคน เดี๋ยวย่าไฮไลท์ตรงเต้าหู้หน่อยได้ไหม เออ ไส้ลูกเกดชอบใช่ไหมล่ะคุณไก่ อืม เมื่อก่อนเจ้าหลานสาวก็ชอบ เนี่ย เนี่ยลูกเกดก็ชอบ แต่ตอนนี้เขาเขาเปลี่ยนแล้ว เขาเปลี่ยนไปเป็นข้าวโพด บางทีเขาก็ไม่กิน ถ้าเขากินกรอบๆ เนี่ยของกรอบๆ